อ่ะก็เฮ้ยเลยละกันนะครับเคนะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยเลยละกันนะครับเคผมก็วันนี้เนี่ยก็มาอยู่กับอ่าผมเองนะครับ Naay นะครับเคนะก็ห่างหายกันไม่นานเลยนะครับก็ถ้าถามว่าผมหายไปไหนเนี่ยนะครับก็คือผมเนี่ยก็แบบไปใช้ชีวิตตอนม สี่ นะแบบโอ้แบบมัธยมปลายนะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเลยนะ <laughs> เอาจริงไม่ใช่นะครับก็แบบ ก็ไปเรียนอะไรตามปกติแหละแต่แบบมันเป็นมปลายอ่ะก็ปรับปรับปรับตัวอะไรนิดนึงก็อยู่ๆก็หายไปเลยนะครับโอเคนะก็แบบว่ามันก็มี งานอะไรนะครับก็ที่ต้องทำอยู่เหมือนกันนะก็อาจจะไม่ค่อยแบบชิลๆเหมือนตอนมต้นแต่มันก็ แบบว่ามันก็แบบเป็นชีวิตอีกแบบไปเลยนะโอเคนะผมก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับก็ที่ผมหายไปนานเนี่ยก็ตามนั้นแหละนะผมขึ้นมปลายนะแล้วก็มันมีงานอะไรนะแม่งคือมานั่งคิดอีกทีคือนี่จะมห้าแล้วนะ คือมสี่คือแบบว่าคือก็ที่หายไปเลยนะผมก็คือแบบใช้ชีวิตมสี่นั่นเองนะโอเคนะผมมานะก็วันนี้ก็มาอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ของผมเองนะแม่งทำไมมันมืดจังวะเปิดไฟดิ โอเคนะผมก็อ่านะก็สว่างขึ้นนะผมชีวิตเจิดจ้านะครับอนาคตที่ใกล้ดับก็กลับมาสว่างอีกครั้ง <laughs> โอเคทำไมต้องพูดอย่างนี้ด้วยอ่ามีแอปเปิลด้วยนะผมอร่อยมาก นะ อืม โอเคนะผมก็กลับมาแล้วนะครับก็วันนี้เนี่ยก็มาอยู่หน้าช่องของผมเองนะครับผมนะนี่ก็คืออ่าหน้าช่องของผมแล้วก็ไม่ใช่แค่ช่องนะเป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์ของผมเลยนั่นเองนะครับโอเคนะก็ถามว่านะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาทำอะไรนะวันนี้ก็จะมาดูกันนะว่าโต๊ะคอมกูมันมีอะไรบ้างนะครับก็ที่ผ่านผ่านมาเนี่ยนะครับก็คือ นี่ก็คือสภาพหน้าโต๊ะคอมของผมเลยนะที่ผมทำการอ่า cast เกมหรือว่าอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับก็แบบนี่แหละ <laughs> นะนี่ก็คือสภาพเลยนะครับคร่าวๆนะนี่ก็จะมีตัว เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับโอเคนะแล้วก็เป็นจออะไรนะครับตามภาษาของเขาว่าคอมพิวเตอร์แบบ พี ซี อะนะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับโอเคนะเรามาเริ่มกันที่น้องใหญ่ไฟแรงกันเลยนะครับผมโอเคนะก็อ่าเป็นไมค์ที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับโอเคนะก็อาจจะยังไม่ได้ใช้นะครับโอเคนะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นไมค์เสียงทางเจ้าโทรศัพท์นะครับอันนี้คือยังไม่ได้ใช้นะครับถ้าผมใช้แล้วเนี่ยนะครับก็คือมันจะมีแสงนะก็คือมันจะมีให้เปิดอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลยดีกว่า ครับ อ่านี่นะผมถ้าเราเปิดเนี่ยมันก็จะแบบ มีไฟ อาร์ จี บี นั่นเองนะครับแบบสีรุ้งแบบค่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนั่นเองนะก็เดี๋ยวลองแบบปิดไฟดิ อ่านี่นะผมนี่ก็คือสภาพตอนที่เราปิดไฟนั่นเองนะครับโอเคนะก็คือมันก็จะแบบสวยงามนะครับแต่ว่าอันนี้คือมันมีแสงออกมาจากอ่าข้างนอกอีกทีนะครับโอเคนะครับผมก็คือ นะมันน่าจะแบบดูสวยงามแล้วก็สว่างได้มากกว่านี้นะผมว่านะผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราเอาไฟกลับคืนมาดีกว่านะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เปิดไฟแล้วนั่นเองนะครับก็นะเดี๋ยวมาดูคร่าวๆนะครับว่าเจ้าไมค์นี้เนี่ยนะครับคือผมเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยนะโอเคนะครับก็คือมันยังดูใหม่ดูอะไรอยู่อะไรนะครับผมโอเคนะครับก็จะมีแบบว่าเจ้าไมค์ตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นไมค์แบบตั้งแบบเป็นไมค์แยกเลยนะครับผมก็จะมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีปุ่มปรับอะไรมากมายนะครับก็จะมีปุ่มอ่าปรับเสียง Echo นะครับก็น่าจะประมาณแบบว่าเสียงสะท้อนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อ่า จี เอ ไอ เอ็น เนี่ยหมายถึงเกณฑ์หรือแกนปะอันนี้ผม ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันใช้ทำอะไรแต่ น่าจะเป็นแบบ เอาไว้เพิ่มเสียงหรือลดเสียงหรือเปล่าอันนี้ ผมก็ไม่เคยปรับนะครับโอเคนะเป็นว่าช่างมันก่อนนะครับส่วนตรงนี้ก็จะมี รูให้เสียบนะครับเหมือนจะเป็นแบบฟังเสียงไมค์ตัวเองป่ะน่าจะประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า น้องใหม่ไฟแรงอ่านั่นเองนะครับผมโอเคนะครับ เราไปดูของต่อไปกันเลยนะเคียผมก็ของชิ้นต่อไปนะครับผมก็ตามนี้เลยครับ อ่านี่นะครับผมนี่ก็คือเป็น อ่าหูฟังนะครับผมแบบเกมมิ่งอ่ะนะที่ผมใช้มานะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็ถ้าถามว่าเก่ายังก็เก่านานได้แล้วนะนี่มีไมค์มีอะไรด้วยนั่นเองก็เป็นหูฟังที่ดีมากนะครับผมก็ใช้เล่นเกมนะครับเคนะก็น่าจะอยู่กับผมมาประมาณ สองปีได้แล้วมั้งนะก็คือที่ผม จำได้คร่าวๆเนี่ยนะก็น่าจะช่วงประมาณแบบ อ่าสองปีใช่ปะเพราะว่าคลิปที่ผม เสียงแบบมันเริ่มเปลี่ยนอ่ะน่าจะช่วง แถวๆแบบ คลิปของนี่นะครับแถวๆคลิปเนี้ยนะครับคลิปแถวๆธนูเอนชาร์ดนะครับแล้วก็ อ่าคลิปเจ้าคิวเลอร์ควีนนะครับที่มันจะมีตอนหนึ่งอ่ะผมจำได้ว่าผมเผลอพูดว่าอ่าเสียงอาจจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าผมซื้ออ่าแบบ ไมค์ใหม่มานะครับคือมันก็ไม่ใช่ไมค์ใหม่หรอกมันคือหูฟังไมโครโฟนนะครับที่มีไมค์ เป็นของตัวเองนะครับผมซึ่งเสียงก็ถือว่าดีมากๆนะครับแต่ว่ามันก็เก่าไปตามกาลเวลานะครับก็คือตรงนี้เนี่ยนะมันเป็นหนังนะครับก็คือลอกหมดแล้วนะครับก็เหลือเป็นแบบเหมือนผ้าปะยูยี่ยูยี่นะครับผมก็ นะถ้าดูดีๆนะนะ มันก็จะมีแบบสะเก็ดนะครับผมหนังนะคือมันลอกหมดแล้วนะอาจจะมีตรงขอบๆอยู่บ้างนะส่วนตรงนี้นะผมเห็นเป็นสีขาวนะคือจริงๆอ่ะมันเป็นสีแดงเว้ยเออแต่มันลอกหมดแล้วนะครับอันนี้นี่นี่นี่ยังเหลืออ่า โบราณวัตถุเอ้ยไม่ดิเศษเศษอยู่บ้างนะครับโอเคนะเนี่ยหลุดลอกนะครับผมนะหลุดลอกนะครับถือว่ามันก็เก่าไปตามเวลานะผมก็ใส่ใส่ใส่นะหลังๆมามันเริ่มลอกเริ่มอะไรแล้วแบบจะย่อยสลายอะไรเหี้ยนะครับโอเค นะครับผมก็นะขออภัยกับคำหยาบคายนะครับโอเคนะครับก็ถือว่าเป็นของชิ้นหนึ่งนะครับที่ผม อ่า <laughs> รักเลยแหละนะก็คือใช้กับใช้มาตลอดเลยนะครับหลังจากนั้นนะแล้วก็ เปลี่ยนมาเป็นเจ้า ไมค์ตัวนี้แทนนะครับเพราะว่า มันเริ่มมีปัญหาตอนที่พอผมจะลองกลับมาทำช่องดูเนี่ย คือตรงนี้เว้ยตรงไมค์เนี่ยเหมือนมันขึ้นสนิมเหลือสักอย่างนึงเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่แบบ ผมลองปรับอะไรหลายๆอย่างดูนะคือเสียงมันก็เบาลงนะผมพยายามปรับให้มันที่สุดแล้วนะครับก็คือเสียงเนี่ยมันเบาลง มากๆนะครับคือตอนผมอัดคลิปเนี่ย ผมก็ลองตั้งค่าอะไรดูแล้วนะคือแบบคือกูปรับให้เสียงแบบอ่าทั่วไปเนี่ยแบบว่าน้อยคือน้อยแบบน้อยมากๆคือต่ำกว่าผมหลายเท่าเลยนะแต่แม่งก็ยังแบบยังดังกว่าทุกคนคือคิดดูดิคือเสียงมันเบาขนาดไหนนะครับโอเคนะถ้าสังเกตคลิปบางคลิปเนี่ยเสียงผมเนี่ยก็จะแบบว่าดังอาจจะเบากว่าเพื่อนหรือไม่ก็พอๆกันนะครับโอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ใหญ่นะ ที่แบบว่าอยู่มานานแล้วนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าคลิปก่อนหน้านั้นล่ะที่แบบผมไม่ได้ใช้ เจ้า หูฟังเนี่ยเนี่ยคลิปพวกนี้เนี่ยนะครับก็ ผมใช้ทางด้านของแบบเป็นสาย Smooth Talk อ่ะเป็นสายหูฟังโทรศัพท์อ่ะแบบสายสีขาวๆอ่ะเออนั่นแหละนะเป็นหูฟังเล็กๆอ่ะนะครับแล้วก็มีไมค์ติดอยู่เล็กๆติดอยู่ด้าน อ่าด้านข้างนะครับผมก็ นั่นแหละผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าก่อนหน้านั้นผมใช้ อ่าเจ้า สาย Smooth Talk นี่เองนะผมก็พูดไม่ถูกนะเอาเป็นว่า ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับผมติดตามผมตั้งแต่อ่าเมื่อสองปีหนึ่งปีก่อนสองปีก่อนเนี่ยนะครับก็อาจจะสังเกตได้เลยนะว่าเสียงของผมเนี่ยคือมันเปลี่ยนแบบบ่อยมากนะครับคือไม่ได้บ่อยดิคือแบบว่าเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมนะก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับก็คือ ของค่าคลิปอันนี้ก็การ์ตูนนรกนะครับคือถ้าถามว่าคลิปนี้ผมรู้สึกยังไงก็รู้สึกภาคภูมิใจบวกกับคริ้นไปนิดนึงอะนะเพราะคือกูทำเองคนเดียวทุกอย่างนะเอาจริงผมน่าจะไปชวนน้องใน Discord หรือว่าคนที่รู้จักใน Discord มาช่วยพากย์หน่อยนะเพราะมัน <laughs> คือเหนื่อยจริงนะคือแบบเจ็บคอเลยกู โอเคนะครับก็ จะมีคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับส่วนของอย่างอื่นเช่นกล้องอะไรประมาณเนี้ยผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะอันเนี้ยเจ้ากล้องตัวเนี้ยคือเป็นกล้องที่ผมไปซื้อแยกมาอีกทีนะครับก็ก๊อกแก๊กกันนะแบบร้อยสองร้อยบาทนะครับคุณภาพก็คือตามนั้นนะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับผมตั้งค่าอะไรก็ นะไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับผมโอเคนะก็อย่างมากอะที่ได้ใช้อะประโยชน์ของมันอะก็คือตอนผมเรียนออนไลน์ผมจะใช้คอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับผมโอเคนะ คือถามว่ากูรู้เรื่องไหม เฮ้ยสำหรับทางด้านของเจ้าเมาส์เนี่ยนะผมก็จะเป็นอ่าเมาส์ตัวนี้เลยนะครับ ก็เป็นรุ่นอะไรสักอย่างนะ ผมก็ลืมไปแล้วนั่นเองนะ ก็เป็นแบบ อาร์ จี บี นะ ก็เอาไว้เล่นเกมอ่านี่นี่นี่มีมีมีอยู่ใช่ไหม แล้วผมก็จะเป็น อ่า ประมาณนี้เลยนะแฟนทีสแต่ที่แน่ๆก็คือเอามาใช้เล่นเกมอะไรแบบนี้นะครับผมก็เอามาใช้แหละเอามาใช้งานนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่ะคีย์บอร์ดแล้วกันนะครับผม เป็นทางด้านของนับโวใช่ไหมนะครับผมโอเคนะก็ นี่เลยนะครับ คือ ตอนที่พวกเพื่อนผมเนี่ยมาเล่นที่บ้านเนี่ยเห็นบอกว่าโดนช็อตนะกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันช็อตยังไงนะหรือแม่ง acting เอาหรือเปล่านะเอาเป็นว่า จะมีประมาณนี้นะก็มันก็จะแบบไล่สีใช่ปะนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีแบบมันปรับเปลี่ยนได้หรือเปล่านะครับ แต่ที่ผมตอนผมซื้อมามันก็ไล่สีมาให้เลยนะครับก็โอเคแหละ ถือว่าสวยงามนะครับผมโอเคนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับทางด้านของคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ของผมนะครับผมโอเคนะครับผมต่อไปเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเจ้าสเปคคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับของผมเองนะก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับทางด้านของสเปคคอมพิวเตอร์เนี่ยนะอ่ะเปิด Task Performance มานะครับ <laughs> โอเคนะรีวิวดื้อๆอย่างนี้เลยนะครับโอเค มาเริ่มกันที่ ซี พี ยู นะครับผมสเปคเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเจ้า อ่านี่นะครับผมเป็น Core ไอ ห้า นะครับ Gen แปด นั่นเองนะคือตรงนี้ก็มีแปะไว้เนี่ย อ่าเป็น อ่ะ Core ไอ ห้า Gen แปด นะครับผมโอเคนะก็ประมาณนี้นะผมน่าจะอ่าหก core หก thread ป่ะ นะครับเจ้าทางด้านของ Gen แปด นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับต่อไป Memory นะครับน่าจะเป็น RAM นะนะครับผม Memory นะครับก็ตอนนี้ผมอ่า สิบหกกิกนะครับจริงๆเนี่ยอันนี้ต้องพูดก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้ของผมเนี่ย มันเป็นแปดกิก นะครับผมคือทุกๆคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนะคือแบบว่าผมแบบใช้คอมพิวเตอร์แปดกิกมาตลอดไปเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของอ่าฮาร์ดไดรฟ์ใช่ไหม นะครับผม เอช ดี ดี เอช เอช ดี นะครับน่าจะไม่ใช่ เอส เอส ดี นะก็ถามว่า เป็นยังไงบ้างนะครับก็เอาเป็นว่าคอมพิวเตอร์ของผมนี่ใช้เวลากว่าจะเปิดเสร็จเนี่ยคือแบบ สองสาม นาทีเลยคือระหว่างนั้นผมไปทำอย่างอื่นรอได้เลยนะครับผมโอ้โหแม่งแบบพอแบบเพื่อนชวนมาเล่นเกมเพื่อนก็บอกว่าเอ้ยไอ้ Naay ทำไมมึงมาช้าจังวะมึงทำเหี้ยอะไรอยู่ผมก็บอกเอ้ยโทษทีไอ้เหี้ยแม่งกูเปิดคอมอยู่ <laughs> คอมกูมันกำลัง กำลังเปิดโทษเว้ยโทษเว้ยนะครับผมก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับผมเอาเป็นว่าช่างมันก่อนนะครับเราไปดู อ่าพระเอกกันเลยดีกว่านะครับแบบ ในวงการเกมนะแบบเวลาจะเล่นเกมเกมหนึ่งนี่คือแบบคนเขาจะพูดถึงไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือเป็น จี พี ยู นั่นเองนะครับการ์ดจอนะครับผม การ์ดจอเนี่ยอันนี้ของผมเนี่ยนะครับตามนี้แล้วผม NVIDIA GeForce นะครับผม จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นั่นเองนะครับก็ถ้าเรียกง่ายๆก็เป็นการ์ดจอ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ใช่ปะนะครับผมก็ถ้าถามว่าเป็นยังไงนะครับคือบอกเลยนะว่า คือช้านะครับผมคือถ้าจะเล่นเกมอะไรพวกเนี้ยคือมันจะแบบ <laughs> นะไม่รอดนะครับผมคือเกมแบบที่แบบว่ากินสเปคนะครับผมเพราะว่าการ์ดจอตัวนี้คือถามว่าเล่นเกมได้ไหมเล่นได้นะ Valorant เล่นลื่นชิบหายนะผมปรับสุดก็โอเคเลยนะก็คือยังเล่นได้นะผมแล้วก็อ่า Roblox นี่คือไหวชิวอยู่แล้วนะครับคือแรมตอนที่ผมยังใช้แรมแปดกิกอะก็ยังเล่นไหวเลยเอออันนี้แบบยัดมาสิบหกกิกนะครับจะมาเท่าไหร่ก็มาเลยนะผมจะมีประมาณนี้นะผมสำหรับ คอมพิวเตอร์ที่ผมใช้อ่าทำ YouTube นั่นเองนะครับก็สำหรับการเล่นเกมหรืออะไรนี่แหละนะครับผมก็ จะมีแค่นี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับโอเคนะก็ ขอบคุณมากๆนะครับอาจจะแบบคือผมก็กลับมาแหละนะอาจจะอัดคลิปอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าพูดแบบตะกุกตะกักหรือยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมก็รู้สึกไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะแต่ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมนั่นเองนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าอ่ะสองพันยี่สิบสาม นี้ผมจะกลับมาทำเหมือนเดิมแล้วนะผม โอเคนะครับ ก็สำหรับนี้สวัสดีครับผม